สวัสดีครับ สวัสดีนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และนานาที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมทุกท่านนะครับ โอเคอันดับแรกขออนุญาตฝากเบอร์โทรหน่อยละกันนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม เจ็ด เน้นย้ำให้ติดต่อทางโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าไลน์ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเต็มหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าน้าโทรหาผมให้โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นี้นะครับ แต่ถ้าผมโทรกลับผมจะใช้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ศูนย์ เก้า เก้าเนี่ยโทรออกมันเสียเงินนะครับ ผมจะเอาอีกเบอร์เบอร์หนึ่งโทรนะครับ เพราะว่าเบอร์นั้นมันโทรออกแล้วมันมันโทรฟรี นะครับ ตัวเบอร์ศูนย์ไอ้ศูนย์เก้าเก้านี่โทรออกเสียตังค์นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะครับ นานาจะได้ไม่ต้องมาถามหลายรอบนะครับ จะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะครับ มีดนะครับ มันมีขนาดความยาวนะครับ สิบเอ็ด นิ้วบวกนะครับ สิบเอ็ด นิ้วบวกนะครับ ใช่ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ บวกนะครับ เกิน สิบเอ็ด นิ้วครึ่งทุกเล่มนะครับ อ่า ราคานะครับ แปดร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็คงราคานี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขายพอพออยู่ได้ครับ พอได้ซื้อข้าวนะครับ เพราะว่าที่นาน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้บ้านผมเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะ เป็นเกาะแล้ว ไม่มีทางออกนะครับ ต้องมอไซค์ รถมอไซค์รถเก๋งคันเล็กๆเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ ต้องเอารถใหญ่รถกระบะคันตัวตัวสูงๆนี่ถึงจะออกได้นะครับ ก็ต้องลุยน้ำออกนะครับ ลุยออกบ้านผมเป็นเกาะแล้ว ก็โอเคครับ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ รวมส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่บวกเพิ่ม สักบาทเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าโอนก็ แปดร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีเหมือนกัน นะครับ ก็ไม่ได้มีบวกเพิ่มสักบาทเดียวเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ มีดที่เห็นนะครับ เป็นเหล็กแหนบทั้งหมดนะครับ อ่า เป็นขัดขาวนะครับ อ่า งานร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ก็มีทรงแคมป์แล้วก็เป็นแคมป์เหมือนกันครับ มีแคมป์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึงหก เป็นตัวหลังตรง ด้ามตรงนี้โค้งนะครับ ไม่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 โค้งทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะอ่อนหลัง ด้ามตรงนี้จะอ่อนมานะครับ จะไม่ให้ไม่จะจะไม่ให้ด้ามมันตรง นะครับ ตัวนี้ก็ จะเรียกเป็นทรงอะไรดี ตัวนี้มันที่จริงผมทำเป็นแคมป์เหมือนกันนะครับ เป็นทำเป็นแคมป์ แต่ทำให้หลังมันโค้งนะครับ เป็นโค้งเหมือนเหมือนเหมือนเห็นไหมมันจะโค้งกว่าตอนนี้นะครับ ถ้าไม่โค้งนะครับ ตอนนี้ไม่โค้งมันจะเป็นทรงนี้นะครับ ก็นานาก็ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกเอาแล้วกันนะครับ มันจะไม่เหมือนอีเนบนะครับ ไม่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 จะต่างอีเนบน้อยนึงนะครับ เพราะว่าท้องท้องมันไม่หย่อนเหมือนอีเนบนะครับ นะครับ ท้องมันไม่หย่อนมากนะครับ ก็แล้วแต่นานาจะจะชอบแล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง เล่มนะครับ อย่างละหกเล่มนะครับ เอาเล่มที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะครับ เพราะว่ามันมันมันหลายเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ความยาวก็ประมาณสิบนี่ฮะ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ นะครับ จุดหกนะครับ นานาจำเอานะครับ ความยาวมัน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 ไม่เท่ากันนะครับ นะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะเป็นงาน งานตีมือนะครับ งาน ครับเป็นงานตีมืออ่าบวกค่าอ่าความยาวจะบวกลบกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะบวกลบกันนิดหน่อยนะครับ นะครับอันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก นะครับนะครับ สันตัวนี้หกมิลนะครับวัดแล้วนะครับสันหกมิลเอาวัดให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ นี่ครับสันหกมิล เห็นไหมครับเอาเลขสิบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณหกมิลนะครับ อันนี้กว้างตัวนี้สองเกือบ สองจุดห้า นะครับ สองจุดสี่ ครึ่งนะครับเกือบ สองจุดห้า นะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ด้ามตรงนี้นะฮะห้านิ้วครึ่งนะครับด้ามห้านิ้วครึ่ง นะครับ ห้านิ้วครึ่งนะครับยึดหมุดทั้งหมดห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้เป็นหมุดใหญ่โมเสสนะครับอันนี้ก็หมุดเหมือนกันหมุดใหญ่อันนี้เจาะรูทะลุนะครับ ถ้านะกลัวฟันแล้วหลุดมือนะครับแต่ผมเคยฟันแล้วไม่เคยทำมีดหลุดมือนะครับ นะครับไม่เคยทำมีดหลุดมือนะครับ ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ไม่เคยทำฟันแล้วมีดหลุดมือนะครับ ก็ท่านะท่านใดกลัวนะครับ ก็ตอนนี้ผมเจาะรูไปให้แล้วนะครับก็เอาเชือกนะครับ ร้อยเชือกแล้วก็เอาคล้องกับมือเรานี่ฮะนะครับถ้ากลัวมีดหลุดมือนะครับ โอเคนะครับแล้วนี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ขาวนะครับบ้านผมเรียกว่าไม้ประดู่ขาวประดู่ฝ้ายนะครับ นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับด้ามก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าไม้ไม่ใช่เหมือนไม่ไม่เหมือนกันคือลายของไม้จะจะแตกกันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนั่นนะครับ นะครับเนี่ยอันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าชัดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับน้ำหนักนะครับนับน้ำหนักนะครับจำเองนะครับ หนึ่งกิโลเต็มนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหนึ่งกิโลเต็ม ต่อไปเล่มที่สองนะครับ ผมจะวัดให้เฉพาะความยาวนะครับ นะครับเพราะว่าด้ามกับอันนี้สันมันมันมันเท่ากันนะครับ วัดให้เฉพาะความยาวนะครับ เนี่ย สิบเอ็ดจุดหก นะครับ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ความกว้างอ่ะความกว้างวัดให้ สองจุด ห้า นะครับอ่ะ นะครับ นะครับสันก็หกมิลนะครับด้ามด้ามเท่ากันนะครับ ด้ามเท่ากันห้านิ้วนะครับไปเร็วๆครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดู หลายๆมุมนะครับอันนี้คือเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองนะครับนะนะครับเล่มที่สองนะครับ นะนะดูให้ชอบก่อนนะครับถ้าชอบก็โทรเข้ามาหาผมแจ้งชื่อที่อยู่ผมจัดส่งให้แค่นั้นเองครับง่ายๆไม่มีอะไร นะครับเล่มที่สองนะนะจำครับน้ำหนักนะครับหนึ่งกิโลเต็มนะครับเล่มที่สอง หนึ่งกิโลเต็ม ต่อไปเล่มที่สาม นะครับเล่มที่สามเดี๋ยววัดความยาวให้นะครับ สิบเอ็ด จุดหก เหมือนกัน ครับจุดหกเหมือนกัน นะครับจุดหกหกนิดๆนะครับ โอเค ความกว้าง สองจุดหก ครับใครชอบใบใหญ่นะครับ สองจุดหก นะครับเห็นไหมครับ สองจุดหก นะครับ ตรงนี้เป็นงานไล่เลี้ยวไล่ปลายทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้ใครชอบด้ามสองสีนะครับ นี่เป็นด้ามสองสีนะครับ ถ้าใครชอบสองสีก็แนะนำตัวนี้นะครับ นี่เป็นด้ามสองสีนะครับ ก็น้ำหนักครับน้ำหนัก อ๋อหนึ่งกิโลหนึ่งขีดใครชอบหนักๆครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับ เล่มที่สามนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีด ต่อไปเล่มที่สี่นะครับ วัดความยาวให้ ปึ๊บ สิบเอ็ดจุดหกเหมือนกัน ก็ สิบเอ็ดจุดหกครับเลยครึ่งไปนิดนึงนะครับ ความกว้างให้ตอนนี้ เลย สองจุดห้า ไปนิดนึงครับ เห็นไหมครับนะนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยกล่องผมคือมั่วเถอะเนาะครับนานาเลย โอ้ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับโอเคนะ โอเค อ่ะโอเคครับน้ำหนักครับเบอร์สี่ครับน้ำหนักเดี๋ยวให้ดูลายไม้ครับลายไม้ก็ประมาณนี้ครับไม้ประดู่ นะครับ เนี่ย นะครับยึดหมุดห้าจุดเหมือนกันหมดนะครับ โอเคนะครับเล่มที่สี่ครับน้ำหนัก โอ้หนึ่งกิโลหนึ่งขีดอ้าวใครชอบน้ำหนักเยอะๆหนึ่งกิโลหนึ่งขีดครับ ใครชอบงานหนักๆนะครับ ตรงนี้ลุยได้นะครับฟันได้ลุยลุยได้นะครับ นะครับตัวนี้ต่อไปเบอร์เล่มที่ห้านะครับ วัดความยาวให้นะครับ โอ้อันนี้เกือบสิบสองนิ้วนะครับนานาครับ ใครชอบยาวๆนะครับ เกือบสิบสองนิ้วนะครับนี่ครับมันจะต่างกันตรงนี้ครับความยาวบวกลบนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับความกว้างก็ สองจุด สองจุดสี่ ครึ่ง <laughs> ก็เกือบ สองจุดห้า ครับ ก็ใบใหญ่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ใบใบเล็กนะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า นี่ใบ พอดีนะครับพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดีครับ สองจุดห้า นะครับก็เล่มที่ห้าครับ อันนี้ก็ติดขาวนิดนึงนะครับติดขาวนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงสันตรงนี้นะครับตัวติดขาวนิดนึงนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับเล่มที่ห้าน้ำหนัก ตุ๊บหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล ครับหนึ่งกิโลครับ นะครับอาจจะบวกลบนะครับเพราะว่าผมเอาตาชั่งตาชั่งเข็มวัดนะครับอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับน้ำหนักครับ ต่อไปเล่มที่หก ความยาว พืด โอ้ยตัวนี้โอ้ยเกือบสิบสองนิ้วครับใครชอบยาวๆเอาไปเลยครับแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับ แปดร้อยแปดสิบบาทนะครับ เหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบนะครับ นะครับ เหล็กแหนบกับเหล็ก เอส ยู พี เก้า ตัวเดียวกันนะครับนะนะอย่าเข้าใจผิดนะครับมันเหล็กเดียวกันนะครับ นะครับบางท่านเขาบางบางบางคนเขาเรียกสั้นๆว่าเหล็กซับเก้านะครับ เหล็ก เอส ยู พี นะครับตัว S ตัว U ตัว P แล้วก็เก้าเป็นเหล็กแหนบนะครับ มันเป็นเป็นต้นเป็นเป็นเหล็กที่เขาเอามาทำเหล็กแหนบนั่นนะครับตัวเดียวกันกับเหล็กแหนบรถยนต์นะครับ แต่ตัวตัวเหล็กที่เขามาทำเนี่ยมันมันจะเป็นเส้นนะครับเหล็กเส้น ตรงๆเส้นยาวๆนะครับ นะครับ เส้นยาวๆแล้วก็มาตัด นะครับมาตัด ทำทำทำแหนบนะครับทำแหนบรถยนต์ครับเหมือนกันครับนะครับก็แหนบรถยนต์นั่นแหละครับ <laughs> นะครับ เพราะนะถามผมว่ามีเหล็ก เอส ยู พี เก้า หรือเปล่ามันก็คือเหล็กแหนบนะครับนะนะลองไปดูนะครับรถใหม่ๆนะครับรถใหม่ๆมันจะมีคำว่า เอส ยู พี เก้า อยู่ คือรถเก่าบางบางคันก็เห็นครับบางคันก็เห็นมันจะมีเขาพ่นสีไว้อยู่นะครับนะนะลองสังเกตดูนะครับ ครับมันมันมันจะเห็นนะครับมันทำมันจะมีคำว่าตัว S นะครับ ตัว U ตัว P แล้วก็เลขเก้าอยู่นะครับมันมันมันเป็นเหล็กแหนบรถยนต์นะครับ แต่เขา ตอนที่ยังไม่ไม่ไม่ได้มาทำเหล็กแหนบมันจะเป็นเส้นยาวๆครับมันก็มีความหนาความบางก็ว่ากันไปนะครับ นะครับมันก็อันเดียวกันกับเหล็กแหนบนี่นะครับนะครับ ก็จะทนจะแข็งหรือก็อยู่ที่ วิธีชุบของช่างนะครับแต่แต่แต่ละคนนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับ นะครับ อยู่ที่การอบชุบนะครับอยู่ที่การที่ชุบแค่นั้นเองครับ กระบวนการตีก็อาจจะเหมือนเหมือนกันครับต่างกันที่การชุบนี่แหละครับ นะครับโอเคนะครับนะนะครับ ก็การชุบก็สูตรใครสูตรมันครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้วัดไปแล้วนะครับเกือบสิบสองนิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ สองจุดห้า เต็มนะครับ สองจุดห้า เต็มเล่มที่หกนะครับ เล่มที่หกนะครับ โอเคนะครับน้ำหนัก ปื๊ดหนึ่งกิโลเต็ม เล่มที่หก หนึ่งกิโลเต็มนะครับต่อไป ตัวหลังโค้งนะครับหลังอ่อนเล่มที่เจ็ดนะครับ อันนี้คือเล่มที่เจ็ดนะครับแต่เป็นตัวหลังโค้งนะครับนี่นะมันจะโค้ง นะครับ มันก็ไม่ได้ออกเหมือนอีเนบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้ท้องตรงนี้มันมันมันไม่ได้หย่อนเหมือนอีเนบเพราะอีเนบมันจะหย่อนท้องมันจะหย่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ครับบ้านผมมันเริ่มมืดแล้วครับไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับนะครับ นะครับวัดความยาวให้นะครับ ความยาวตัวนี้ก็ นะครับนี่ฮะมันจะไหมสิบเอ็ดนิ้วบวกทุกเล่มนะครับนะฮะ ความยาวนะครับ แต่จริงๆน้ำเอ่อตัวนี้ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดห้า นะครับ กว้างที่สุดประมาณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ สันก็เท่ากันนะครับหกมิลนะครับด้ามเท่ากันนะครับด้ามห้านิ้วนะครับห้านิ้วครึ่ง นะครับยึดหมุดเหมือนกันหมดนะครับก็ต่างกันที่ตัวมันโค้งต่างต่างกันที่ทรงมีดนั่นนะครับ นะครับ โอเคนะครับเล่มที่เจ็ดนะครับเป็นงานหลังอ่อนนะครับ ปึ๊บหนึ่งกิโลเต็มนะครับหนึ่งกิโลเต็มเหมือนกัน อันนี้ก็ลุยได้เลยนะครับฟันได้นะครับไม่ใช่ว่าฟันไม่ได้นะครับใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้ใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อไปเล่มที่แปดนะครับเล่มที่แปดความยาว ตัวนี้อ่ะสิบเอ็ดนิ้วเต็มนะครับเอ้ยสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เต็มนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะครับ อ๋อแต่ตัวหลังนี้ไม่ผมตัวนี้มีร่องเลือดนะครับตัวหลังโค้งมีร่องเลือดนะครับ แต่ตัวตัวหลังตรงนะครับหลังตรงไม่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 มีร่องเลือดนะครับ นะครับก็ทำร่องเลือดให้ก็เพื่อความสวยงามครับไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรครับไม่ไม่ได้มีผลอะไรต่างกันนะครับ สันก็เท่ากันนะครับสันหกมิลนะครับ ก็โอเคนะครับ ด้ามเท่ากันนะครับ นะครับอันนี้คือสีของด้ามโอ้ยมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วอันนี้เบอร์แปดนะครับน้ำหนักนะครับ โอ้นี่ถ้าใครไม่ชอบหนักครับแนะนำครับเก้าขีดครับเบอร์แปดนะครับ เก้าขีดนะครับ โอเคต่างกันที่ความยาวแล้วก็น้ำหนักนิดหน่อยนะครับ นะครับความยาวตัวนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามองเห็นไหม ครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งกว้าง สองจุดหก ครับ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก สันก็หกมิลนะครับด้ามเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่ลายของไม้นิดหน่อยครับ นะครับ นะครับอันนี้คือเล่มที่เก้านะครับน้ำหนัก ปึ๊บหนึ่งกิโลเต็ม โอเคหนึ่งกิโลเต็มนะครับนานาครับนานาจำเอาเองนะครับ หนึ่งกิโลเต็ม เบอร์สิบ นะครับ เบอร์สิบได้วัดความยาวให้นะครับ ความยาวเอาไปเร็วๆนะครับสิบเอ็ด หก เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ นะครับแล้วก็ สองจุดห้า กว้าง สองจุดห้า นะครับ สันเท่ากันด้ามเท่ากันนะครับต่างกันที่ความยาวนิดหน่อยนะครับแล้วก็น้ำหนักนิดหน่อยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เบอร์สิบนะครับน้ำหนัก หนึ่งกิโลเต็ม นะครับหนึ่งกิโลเต็มนะครับ นะครับ หนึ่งกิโลเต็ม อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับเป็นคราบน้ำมันเฉยๆนะครับ ต่อไป เบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนี้คราบคราบน้ำมันนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ นะครับเคลือบน้ำมันไว้เพราะว่าหน้าฝนมันเดี๋ยวสนิมขึ้นนะครับ มันเป็นเหล็กนะครับสนิมขึ้นนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับเห็นไหมครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง นะครับกว้าง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับน้ำหนัก ปึ๊บหนึ่งกิโล นิดๆไม่ถึงหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับมันเลยไปอีกหนึ่งกิโลกับอีกนิดนึงนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะครับสิบเอ็ด ต่อไปสุดท้ายสิบสอง นะครับสิบสอง สิบสองนะครับสิบสอง สิบสอง สิบสอง ความยาว ความยาว สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ใครชอบสั้นชอบยาวไม่เหมือนกันนะครับ สองจุดห้า กว้าง สองจุดห้า นะครับสันหกมิล นะครับ ด้ามห้านิ้วครึ่งนะครับโอ้ยชนกล้อง โอเคชนกล้องครับน้ำหนักนะครับน้ำหนัก น้ำหนักเดี๋ยวนะนึงผมชนกล้องโอเคน้ำหนักเล่มสุดท้ายครับเล่มสิบสองนะครับเบอร์สิบสองนะครับสุดท้ายนะครับ น้ำหนักหนึ่งกิโลเต็ม หนึ่งกิโลเต็มนะครับนานาเด้อครับ อ่ะโอเคครับสุดท้าย ก็มาราคานะครับเหมือนเดิมแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับรวมส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ถ้าโอนก็เหลือแปดร้อยนะครับรวมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับขอบคุณนานานะครับขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ นะครับก็พอเหลือกำไรนะครับเพราะว่าข้าวท่วมหมดแล้วนะครับเหลือกำไรนิดหน่อยนะครับก็พอได้ซื้อข้าวนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ